สวัสดีค่ะวันนี้น้ยไม่ได้ขึ้นเข้าป่าแล้วนี่มาทะเลได้คณะทะเลครั้งแรกเก็บทะเลเอาไปลองกินดูครั้งแรก Fråga, ja, är du att fråga är inte rädd att jag vet också att det är inte så farligt. För att jag hade kunnat ställa mm. ที่สุดก็เจอคณะทะเลแต่ว่าแก่แล้วนี่คณะทะเลแต่ว่าแก่แล้วย่อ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 นี่ เอาไปลองกินดูคร, hehe, ครั้งแรกครั้งแรกพนาทะเลวัสตรันโคเตสคัมทูนี่ได้หรือเปล่าไม่รู้กอลล อนี่ก็แก่แล้ว้้อแต่ว่าดอกมันหอมนะ โกมทะเลหรือเปล่าไม่รู้นา่าจะใจ้วมั้ว่ากุหลาบเยอะมากเลยนะนี่กุหลาบน้่งก็เต็มหมดเลยกุหลาบ ครั้งแรกที่มาไอนฮัมสตาร์แต่ว่าก็ได้เจอคณะคะเลครั้งแรกก็ดีใจแล้วกันได้มาไม่กี่การอืม <Very> good. ก,กินได้หรือเปล่าไม่รู้นี่น้อนดิสต์สมอมสมาโค Yep. Yep. Proof va.